วันนี้เราจะมาทำหมูแดดเดียวนะคะ อันนี้คือไก่ แล้วก็นี่คือหมูสันคอนะคะ อันนี้คือไก่ เครื่องปรุงของเราก็มีพริก มีเกลือ แล้วก็มี อะไรอีกวะ เราก็มีเกลือ มีพริก มีขมิ้นนะคะ สีมันก็จะได้ออกมาสวย แล้วก็ใส่เลย แล้วก็คลุกๆให้เข้ากัน ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนหมูได้แล้ว แล้วก็อันนี้ไก่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วหมูกับไก่ แล้วก็ไปตากกันเลยนะคะ ทำ แล้วเราก็มาตากใส่ในนี้นะคะ ไม่ให้แมลงวันเข้าได้ แล้วก็ แมลงตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่ก็เข้าไม่ได้ ทำเรียงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนข้างบนนี่คือไก่ ส่วนข้างล่างนี่คือหมู โอ้
กินมาใส่ว่าไหมเนี่ย
ได้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ชั้นไก่ ไก่นี่ชิ้นใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็อันนี้หมูสองชั้นนะคะ หมูนี่ใส่สองชั้น เสร็จเรียบร้อย ไปตากกันเลยนะคะ นะคะ ผ่านไปชั่วโมงครึ่ง แล้วก็มากลับด้านกัน แล้วก็ไปตากไว้อีกชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่าไก่เราชิ้นใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็หมูนะคะ หมูของเราก็เริ่มจะแห้งแล้ว สวยมากเลยค่ะ กลับด้านแบบนี้นะคะ
ใส่ซอสแดงด้วยเนาะ
นี้ได้แล้วก็เรากลับด้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใส่อันใหม่อีกชั้นหนึ่งข้างล่าง แล้วก็เราจะเอาอันนี้ชิ้นเล็กๆนี่นะคะ อันนี้อีกสูตรหนึ่ง อันนี้สูตรชาววังนะคะ
หลายกิโลเท่าไหร่
ยกขึ้นให้ โอ้ อันนี้ชั้นข้างล่างสุด
มันโด่งต่ำไปเนาะ เอาสามอันก่อนเนาะ สามชั้น
ทั้งหมดมันมีสี่ชั้นนะคะ ใช้ได้ ใส่ได้เยอะ
ด้านในใส่ซ้ำๆ หมดเลย
แล้วก็ไปตากต่ออีก 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาดูกันใหม่ นี่นะคะ หมูแดดเดียวของเราก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ไก่ อันนี้หมู นี่ไง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไก่แดดเดียวของเราเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็มาทอดกัน นี่นะคะ หมูทอด หมูทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อย สวยน่ากินนะคะ ส่วนข้างนี้เป็นไก่นะคะ ไก่เรา ข้างนี้เป็นหมู แล้วก็เสร็จเรียบร้อย